สวัสดีรอบเช้าค่ะทุกท่านสวัสดีสวัสดีวันนี้ ก็สรุปจากรีว มาคุยกันสัก5นาทีนะคะเพราะว่าได้ลงไปเยอะอยู่พอสมควรมาสรุป สั้นๆนะคะว่าได้ลงอะไรไปบ้าง นะคะพวกเราจะได้มาย้อนดูด้วย สำหรับตรงนี้ก็สวัสดีท่านที่มาชม ย้อนหลังด้วยนะคะ สำหรับเพจนี้ก็จะเป็นนานาสาระนะคะ สารพันความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ต่างๆนานาพันไม้ นะคะก็ใครมีคำถามใดๆก็มาถามมาถ่ายมาคุยกันได้เป็นไลฟ์พอดแคสต์แล้วกันเนาะมาสรุปให้ว่าครูได้ลงอะไรไปบ้างก็จะครบเครื่องสำหรับเพจนี้ไม่ว่าจะเป็นการปลูกการดูแลการขยายพันธุ์การตกแต่ง DIY ตกแต่งนะคะแล้วก็ไปรวบรวมความรู้จาก ในที่ต่างๆมา ลงไว้ตรงนี้ด้วยนะคะใครสนใจยังไม่กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้นะคะเวลาครูลงคลิปใหม่ๆวิดีโอใหม่ๆก็จะได้เห็นกันเนาะสวัสดีทุกท่านเลยอาจเป็นชนิดแรกมาดูกันเลยนะคะที่ได้ลงชื่อต้นไม้ต่างๆไปเพราะว่ามือใหม่บางท่านก็อยากจะรู้จักชื่อต้นไม้ ภาพแรกเลยก็คือต้นพวงครามนะคะดอกสีคำครามแบบนี้สวยงามมากๆนะคะ ต้นนี้สามารถ ปลูกเอาไว้ที่หน้าบ้านได้นะคะเพราะว่าเขาจะเป็นจัดอยู่ในกลุ่มของไม้มงคลนะคะไม้มงคลที่มีความเชื่อว่าปลูกแล้ว ครอบครัว คนในบ้าน และตัวเราเองก็จะมีความสุข นะคะจะมีความสุขจะเพิ่มความเป็นมงคลให้คนในบ้านแล้วก็ ตัวเราเองนะคะปลูกต้นพวงครามเอาไว้เสริมมงคล นะคะเสร็จแล้วก็ถัดมา จะเป็น ต้น ตำแยแมวใครเคยมีใครเคย เห็นแล้วก็เคยปลูกเอาไว้บ้างนะคะสำหรับตำแยแมวจะพบได้ทั่วๆไปตามชนบทบ้านเรานะคะแต่ว่าถ้าในเมืองก็จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ก็จะอยู่ตามชนบทตามท้ายสวนท้องร่องท้องไร่ปลายนาตรงที่แสงรำไรนะคะตรงนี้เขาจะขึ้นดีขึ้นเยอะ เมล็ดร่วงก็สามารถงอกขึ้นได้ สำหรับตำแยแมววันนั้นครูก็ไปเห็นใบด่างต้นด่างอยู่ต้นหนึ่งเดี๋ยวจะเก็บ เมล็ดเข้าไปเพาะเหมือนกันเป็นไม้ด่าง ไม้ด่างก็คือไม้ที่ผิดปกตินั่นแหละนะคะก็เดี๋ยวเราไปเพาะตัวนี้กันถ้ามันงอกขึ้นมาก็จะมาอัปเดตให้ได้เห็นนะคะเป็นจัดเป็นไม้ด่างไปพบอยู่ต้นหนึ่งวันนั้น ตำแยแมว มันจะมีสารตัวหนึ่งนะคะในตำแยแมวที่ทำให้แมวมีความสุขแมวจะรู้สึกมีความสุขเวลาได้คลุกคลีอยู่กับต้นนี้นะคะต้นตำแยแมวนี้นะคะเขาก็จะมากัดมาแทะมากลิ้งมาเกลือกอยู่กับต้นตำแยแมวนะคะมันทำให้เขารู้สึกฟินรู้สึกมีความสุขก็คือต้นนี้แหละนะคะ ที่ครูเขียนเอาไว้ตามนั้นเลยนะคะตำแยแมว ถัดมาเป็น เพื่อนๆของเราที่ถามว่าครูไอ้ต้นที่มันทำรั้วได้อะ มันเป็นใบเล็กๆอ่ะ มันคือต้นอะไรนะคะครูก็ได้ลงให้พวกเราได้เห็นแล้วว่ามันคือต้นชาฮกเกี้ยนนะคะตัวนี้เขาเป็นไม้ที่ดักฝุ่นละอองได้ดีเป็นต้นไม้ที่มีความอึดความทนปลูกแนวรั้วนะคะตัดแต่งง่ายจะตัดทำเป็นรูปโค้งรูปสัตว์ต่างๆนะคะก็สามารถทำได้ก็คือต้นชาฮกเกี้ยนตัวนี้นะคะเขาจะมีจำหน่ายเป็นถุงเล็กๆถ้าเราจะใช้เยอะๆนะคะสวัสดีค่ะคุณสมหมายมีต้นพัตบะ เหรอคะ พัตบะตอนนี้รอครูแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่ามันจะเป็นหัวเล็กๆครูกำลังสั่งเพื่อนอยู่ถ้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวครูจะมาลงหน้าเพจให้นะคะในเรื่องของพัตบะแล้วครูก็จะทำเป็นแบบแห้งแบบผงรอแป๊บหนึ่งนะสำหรับท่านที่ต้องการ พัตบะทักมาหาครูเยอะมาก คนที่มีความเชื่อในเรื่องนี้นะคะเรื่องของว่านพัตบะเพราะว่าบ้านครูก็จะปลูกเอาไว้แต่ว่าช่วงนี้สั่งกันมาเยอะมากก็ได้จัดส่งไปบ้างแล้วนะคะแต่ว่าไอ้ที่เหลืออยู่หัวมันเล็กเนาะพอหัวมันเล็กก็เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งครูกำลังรวบรวมที่จะเอาไว้ท่านที่ทักมาไม่ต้องกลัวนะคะถ้าของมาเมื่อไหร่ครูจะทักกลับเข้าไปหานะคะก็จะทำเป็น ทั้งรูปแบบ พกพาได้ง่ายนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะคุณสมหมายเนาะเดี๋ยวครูจะ เมมเอาไว้นะคะแล้วครูจะติดต่อกลับนะคะผู้ที่ ต้องการว่านพัตบะนะคะในกลุ่มของธรณีสารในกลุ่มของพัตบะ นะคะไม่ลืมก็เดี๋ยวจะ เมมเอาไว้นะคะตรงข้อความแล้วครูจะทักกลับนะคะก็ขอบคุณอย่างมากๆเลยที่สนใจแล้วก็ทักกันมาเยอะนะคะ พัตบะก็เป็นว่านดีเนาะ ก็เป็นเอาคนที่มีความเชื่อนะคะผู้ที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ผู้ที่เชื่อก็เดี๋ยวครูจัดการให้นะคะ เราถึงเมื่อกี้เราถึงชาฮกเกี้ยนเสร็จแล้วก็ไปเป็น ว่านงาช้าง ว่านงาช้างตัวนี้ก็จะมีความเชื่อว่า คนโบราณจะปลูกเอาไว้ริมรั้วนะคะ ก็ป้องกันศัตรูหมู่มารทั้งหลายนะคะแล้วก็ป้องกันสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลด้วยถ้าเราปลูกเอาไว้ ที่รั้วบ้านนะคะก็จะอันนี้ พยันตรายต่างๆจะ ไม่เข้ามาในบ้านมีความเชื่อเช่นนั้นนะคะก็ป้องกันศัตรูหมู่มารสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลก็ขับไล่ออกไปด้วยว่านงาช้างนะคะอาจจะเป็นแบบไหนก็ได้นะคะทุกคนก็ให้ปลูกเอาไว้ที่ริมรั้วสมัยก่อนๆเราจำความได้เราก็จะเห็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายปลูกเอาไว้นะคะแนวรั้ว แต่ระยะหลังนะคะก็จะน้อยลง เพราะว่าก็จะมีต้นไม้หลากหลายเข้ามาเนาะแต่คนโบราณเขาก็จะปลูกแบบนี้ ถัดไปนะคะตัวนี้ก็เป็นเศรษฐีก้านทองเศรษฐีก้านทองจาก รีวที่ครูลงไปก็จะเป็นแนะนำแล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดที่เพาะก็ไปเพาะในไม่ขุยมะพร้าวก็พิสมอสนะคะเสร็จแล้วก็เป็นปุ๋ยบำรุง ปุ๋ยบำรุงสูตรชีวภาพตัวนี้ก็จะมี นมมีกาแฟมีเครื่องดื่มมันทำให้เขาโตเร็วไปเร่งโตนะคะก็จากกล้าไม้พอเราลดปุ๋ยตัวนี้ไปประมาณสัก 3-5 วันนะคะก็จะเห็นความแตกต่างไปลองย้อนดูแล้วไปลองทำดูนะคะ ถัดไปก็จะเป็นบัวบกโขดหรือบัวบกโคกตัวนี้ก็เรียกได้นะคะ เป็น ทั้งสมุนไพรและไม้ประดับนำไปประดับตกแต่งสวยมากนะคะหากระถางสวยๆใส่ จะเป็นสมุนไพรก็จะเป็นในเรื่องของแก้ปวดเมื่อยตามตัวเป็นยา เพิ่มพละกำลังนะคะอันนี้เจริญอาหารสำหรับบัวบกโขดนะคะก็จะ ใครมีก็ได้ทั้งสมุนไพรแล้วก็ตกแต่งเป็นไม้ประดับตกแต่งที่สวยงามมากตั้งมุมไหนก็สวยนะคะตรงนี้เป็นสไตล์ มินิมอลนะคะสำหรับบัวบกโขดลองซื้อแล้วก็ไปปลูกตกแต่งกันดูนะคะ ครูไม่เห็นคอมเมนต์เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวครูไปย้อนดูนะคะ ส่วนธรณีสารนะคะ ธรณีสารท่านที่ ต้องการนะคะก็เดี๋ยวครูรวบรวมอยู่นะคะหลายต้นเหมือนกันเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะคะไม่ลืมนะคะตัวนี้ก็จะมาตรงหน้าเพจนี่แหละนะคะก็เป็นว่านป้องกันสิ่งไม่ดีป้องกันสิ่งอัปมงคลขับไล่นะคะในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำต่างๆใครมีอยู่แล้วนะคะก็แบ่งปันญาติพี่น้องกันออกไปนะคะ ใครที่ยังไม่มีก็รอครูอีกแป๊บหนึ่งนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็มาสรุปจากคลิปรีวให้นะคะพวกเราจะได้ไปย้อนดูนะคะมาสรุปสั้นๆให้ตามนี้ เพราะว่าครูได้ลงไปเยอะพอสมควรครบเครื่องเรื่องของต้นไม้ต่างๆอยู่ตรงเพจนี้นะคะใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามเอาไว้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในช่วงกลางวันในช่วง บ่ายๆนะคะแล้วก็จะมาไลฟ์สรุปให้แบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชื่อต้นไม้ การดูแล ปุ๋ยบำรุงการขยายพันธุ์ต่างๆเทคนิคเคล็ดลับ การตกแต่งต่างๆนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะแล้วก็มาให้กำลังใจมาติดตามเพจนานาพันไม้นะคะก็ขอบคุณจริงๆนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ